สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของยานยนต์ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่จากทั่วโลก และวันนี้สิ่งที่เราจะมานำเสนอถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของประเทศไทยที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ นั่นคือการจัดขบวนพาเหรดทางทหารไทยอย่างยิ่งใหญ่ประจำปี 2026 ที่ได้รวบรวมขีปนาวุธยุคใหม่รถถังรุ่นล้ำสมัย และเครื่องบินรบสมรรถนะสูงมาแสดงศักยภาพให้เห็นถึงความก้าวหน้าของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน บรรยากาศของขบวนพาเหรดในครั้งนี้เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ทุกสายตาถูกจับจ้องไปยังขีปนาวุธพิสัยไกลที่ถูกนำออกมาแสดง ขีปนาวุธเหล่านี้ถูกออกแบบและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถยิงได้ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร มาพร้อมระบบนำวิถีที่แม่นยำสูง ลดความคลาดเคลื่อนในการโจมตีได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกหัวรบหลากหลายชนิดเพื่อให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่แตกต่างกันได้ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจป้องกันประเทศหรือการป้องปรามภัยคุกคาม ถัดมาเราจะได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของรถถังรุ่นใหม่ที่เข้าร่วมขบวนในปี 2026 นี้รถถังไทยที่ถูกออกแบบมาให้มีเกราะป้องกันหลายชั้น ใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบาทำให้มีความคล่องตัวสูงแม้จะอยู่ในสนามรบที่ยากลำบาก ขุมพลังเครื่องยนต์กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและรองรับภูมิประเทศที่หลากหลาย ระบบควบคุมการยิงภายในรถถังยังถูกติดตั้งด้วย AI อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ทำให้การยิงมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดเวลาในการตัดสินใจของพลขับและพลยิงลงอย่างมหาศาล นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถหยุดยั้งจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถ ช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้กับกำลังพล ส่วนที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั้งชาวไทยและนานาชาติมากที่สุดคงหนีไม่พ้นการบินผาดโผนของฝูงบินรบไทย เครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดถูกนำมาแสดงศักยภาพเต็มรูปแบบ การขึ้นบินอย่างรวดเร็วเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นที่กึกก้องไปทั่วสนาม สร้างความตื่นเต้นและความเร้าใจ เครื่องบินเหล่านี้ถูกติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกล ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่สามารถโจมตีได้ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน รวมถึงเทคโนโลยีล่องหนเพื่อลดการตรวจจับจากฝ่ายตรงข้าม ทำให้กองทัพอากาศไทยมีความพร้อมในการปกป้องน่านฟ้าและตอบโต้ภัยคุกคามจากทุกรูปแบบ นอกจากอาวุธหลัก 3 ประเภทที่กล่าวมาแล้ว ในขบวนพาเหรดยังมีการจัดแสดงยานพาหนะทางทหารอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นยานเกราะล้อยางรถบรรทุกลำเลียงยุทธภัณฑ์รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ทุกองค์ประกอบถูกนำเสนออย่างมีระเบียบและแสดงถึงความพร้อมของกองทัพไทยที่ไม่ได้มีดีแค่การแสดง แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นจริงในพานกิจการป้องกันประเทศ สิ่งที่โดดเด่นอีกประการหนึ่งในปีนี้คือการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับการแสดงขบวนพาเหรด เช่นการใช้โดรนถ่ายภาพทางอากาศเพื่อถ่ายทอดสดบรรยากาศแบบเรียลไทม์ ภาพที่ผู้ชมได้รับชมจึงเต็มไปด้วยมุมมองที่แปลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาพมุมสูงของขีปนาวุธที่เรียงรายเป็นแถว ภาพใกล้ชิดของรถถังที่เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่ง หรือภาพการบินหมู่ของเครื่องบินรบที่สวยงามและทรงพลัง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมประเทศไทยจึงให้ความสำคัญกับการจัดขบวนพาเหรดทางทหารอย่างยิ่งใหญ่เช่นนี้ คำตอบคือไม่เพียงแต่เพื่อแสดงศักยภาพด้านการทหารต่อสายตาสาธารณชน แต่ยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่กำลังพล รวมทั้งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาศักยภาพด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศที่ไม่หยุดยั้ง อีกทั้งยังสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างไทยและนานาประเทศที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีทางการทหาร เมื่อเรามองภาพรวมของขบวนพาเหรดทางทหารไทยในปี 2026 นี้จะเห็นได้ชัดว่ากองทัพไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีความทันสมัยมากขึ้น